สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ พบกับช่อง YouTube ถาอินเทอร์นิวนะครับ ติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ วันที่ 26 พฤษภาคม 2565 มีรายงานข่าวนะครับว่ากองทัพสหรัฐร่วมกับกองกำลังป้องกันตนเองญี่ปุ่นนำฝูงบินขับไล่ขึ้นปฏิบัติภารกิจลาดตระเวนเหนือน่านน้ำทะเลตะวันออกหรือว่าทะเลญี่ปุ่นนะครับ หนึ่งวันหลังจากที่เกาหลีเหนือภายใต้การนำของคิมจองอึนได้ทดสอบขีปนาวุธ 3 ลูก ในจำนวนนี้คาดว่ามีอย่างน้อย 1 ลูกเป็นขีปนาวุธข้ามทวีปหรือว่า ICBM พิสัยยิงราว 15,000 กิโลเมตร ไกลพอที่จะยิงจากเกาหลีเหนือถึงสหรัฐ ซึ่ง เป็นการดำเนินการเมื่อวันพุธที่ 25 พฤษภาคม 2565 และเกิดขึ้นไม่กี่ชั่วโมงภายหลังที่ทางด้านประธานาธิบดีโจไบเดนผู้นำของสหรัฐเสร็จสิ้นการหารือกับผู้นำกลุ่มควอด และก็เดินทางออกจากญี่ปุ่นเพื่อกลับยังสหรัฐอเมริกา ตามรายงานระบุว่าเกิดการซ้อมรบระหว่างทางด้านสหรัฐ ญี่ปุ่น และก็เกาหลีใต้มีขึ้นเพื่อแสดงศักยภาพในการร่วมมือยับยั้งและตอบโต้ภัยคุกคามในภูมิภาค ซึ่งเครื่องบินขับไล่ 8 ลำที่ทะยานขึ้นจากฐานทัพในญี่ปุ่น ประกอบไปด้วยเครื่องบินขับไล่ F-16 ของกองทัพอากาศสหรัฐ และเครื่องบินขับไล่ F-15 ของญี่ปุ่นอีก 4 ลำ นอกจากนี้กองทัพสหรัฐยังส่งอีกส่วนนั้นซ้อมรบร่วมกับทางด้านกองทัพเกาหลีใต้ โดยมีการใช้กระสุนจริงและก็ทดสอบขีปนาวุธภาคพื้นสู่ภาคพื้นหรือว่า SSM วันเดียวกันคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติหรือว่า UNSC เปิดประชุมและจะลงคะแนนความ ข้อมติของสหรัฐที่เรียกร้องให้ยกระดับมาตรการคว่ำบาตรเกาหลีเหนือต่อการทดสอบขีปนาวุธข้ามทวีป แม้ว่าผู้แทนรัสเซียและจีนสามารถใช้อำนาจยับยั้งหรือว่าวีโต้ก็ตาม ข้อมตินี้จะได้รับการสนับสนุนอย่างแข็งแกร่งเพราะเป็นสถานการณ์ที่สำคัญอย่างยิ่งทั้งต่อสหรัฐรวมถึงชาติพันธมิตรอย่างญี่ปุ่นและก็เกาหลีใต้ ทั้งนี้ข้อมติที่จะหารือและลงคะแนนในครั้งนี้มีการเรียกร้องให้ลดปริมาณน้ำมันที่เกาหลีเหนือนำเข้าอย่างถูกกฎหมายในแต่ละปีสำหรับน้ำมันใช้สอยในครัวเรือนจะปรับลดลงจาก 4 ล้านบาร์เรลเป็น 3 ล้านบาร์เรลส่วนปิโตรเลียมกลั่นจะลดลงจาก 500,000 บาร์เรลเป็น 370,000 บาร์เรลและจะจำกัดการส่งออกสินค้าอื่นๆของเกาหลีเหนือครอบคลุมถึงเรื่องของแร่เชื้อเพลิงด้วย นี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจนะครับที่ทางด้านสหรัฐอเมริกาญี่ปุ่นและก็เกาหลีใต้นั้นเนี่ยครับ รวมพวกกันในการที่จะข่มขู่ไปยังทางด้านคิมจองอึนผู้นำของเกาหลีเหนือหลังจากที่ตัวเกาหลีเหนือนั้นเนี่ยได้มีการทดสอบเรื่องของขีปนาวุธหลายครั้งหลายคราแล้วก็ครั้งล่าสุดนั้นเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 25 พฤษภาคม 2565 นะครับ นี่เป็นความเคลื่อนไหวนะครับต้องรอดูว่าหลังจากนี้เนี่ยทางด้านในส่วนของเกาหลีเหนือนั้นจะมีการตอบโต้กับสถานการณ์นี้อย่างไรหลังจากที่หลายครั้งนั้นเนี่ยครับเขาเคยออกมาเรียกร้องให้เกาหลีใต้นั้นยุติการซ้อมรบร่วมกับทางด้านสหรัฐอเมริกาเพราะกลายเป็นภัยคุกคามสำหรับเกาหลีเหนือและนั่นแหละเป็นสิ่งที่เกาหลีเหนือจำเป็นที่จะต้องมีการ พัฒนาเรื่องของขีปนาวุธต่างๆเพื่อเอาไว้ป้องกันตนเองครับ